ค่ะวันนี้พามาเยี่ยมชมสวนผักหวานป่านะคะ ซึ่งเป็นสวนผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ตอนนี้อายุ1 ปี 6 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ค่ะ ท่านผู้ชม ต้นนี้ถือว่าเป็นพระเอกของสวนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สูงน่าจะประมาณเนี่ยค่ะ เท่ากับน่าจะประมาณเมตร50แล้วนะคะ หรือเกือบเมตร50ถึงเมตร60แล้วนะคะ มาดูความสมบูรณ์ของกิ่งเลยนะคะ เนี่ย กิ่งเขากำลังสวยเลยค่ะ จะเป็นสีเขียว จะออกเริ่มจะมีเปลือกเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยหลังจากที่เราเด็ดยอดนะคะ หรือโน้มกิ่งแม่ ต้นนี้เป็นต้นที่เราโน้มกิ่งเนี่ยค่ะ กิ่งที่เราโน้ม กิ่งแม่นะคะ ที่เราโน้ม พอกิ่งนี้เป็นกิ่งรองอะค่ะ เนี่ยเกือบเท่านิ้วก้อยแล้วนะคะ เนี่ยสวยมากนี่ค่ะ ก็จะแตกกิ่งกำลังงามเลยค่ะ ท่านผู้ชม ช่วงฝนตรงนี้จะรกมากนะคะ นี่เพิ่งรดน้ำสปริงเกอร์ให้เขานะคะ ช่วงฝนนี่คือไม่ได้มีเวลามาดูมาถางนะคะ ก็คือหญ้าท่วมหัวเลย อันนี้หลังจากที่ดายหญ้าเสร็จนะคะ ก็เลยลงคลิปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ปูเอาฟางนะคะ มาห่มดินให้เขาค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ได้รดน้ำประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ เนี่ยยอดขึ้นสูง ระหว่างที่ยอดเขาขึ้นนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ประมาณสักยอดนี้ก็คือแก่ๆนิดนึงนะคะ เราจะทำการเด็ดยอดเพื่อให้กิ่งที่แตกข้างๆนี้สมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่ซื้อกิ่งมานะคะ แล้วก็มาปลูกผ่านฤดูฝนมา1ฤดูนะคะ ก็กำลังฟื้นจากการได้น้ำเยอะก็ยังไม่แตกยอดเท่าไหร่นะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่มียอดขึ้นมานิดนึง อันนี้จะอยู่ใต้ต้น พี่เลี้ยงก็คือทั้งชะอมแล้วก็มะขามเทศนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้น วันนี้เดี๋ยวให้ดูระบบน้ำของเรา เนี่ยค่ะ น้ำวันนี้ให้น้ำพอดี เมื่อเช้านี้พากันถางฝั่งโน้นนะคะ อยากให้ดูต้นนี้จังเลยสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู กำลังรดน้ำอยู่พอดีนะคะ ต้นนี้ก็ขึ้นได้ดีนะคะ ไม่ได้สวยทุกต้นนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีบางต้นที่ก็ยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ยังเท่าเดิมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นๆนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็สวยนะคะ นึกว่าจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าเราช่วงฝนเนี่ยมันท่วมหญ้าเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มาดูผักหวานป่าด้วยกัน ช่วงนี้ถ้าเรา เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดนะคะ ที่เขาผ่านฤดูฝนมาแล้วเนี่ย ที่รับน้ำมาเยอะเราควรถาง ให้มันโล่งนะคะ เพื่อลดพวกแมลงแล้วก็ทำการห่มฟางให้เขา แล้วก็จากนั้นก็อาจจะใส่มูลวัวนะคะ แล้วเขาจะแตกยอดในช่วงนี้แหละค่ะ ผักหวาน เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เนี่ยยอด นี่คือยอดนะเนี่ยยอดจะสังเกตว่ายอดของสวนเราเนี่ย ถ้าเขาแทงขึ้นนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งไปพร้อมเลยนะคะ เนี่ย สวยมากค่ะ อันนี้ได้มีโอกาสดีหายหน้าหายตาไปนานนะคะ เพราะว่า จะยุ่งๆนิดนึง อันนี้พามาดูกิ่งนะคะ พอดีได้สั่งกิ่งตอนนะคะ100กิ่งเนาะ แต่ว่าชำไว้นานก็ตายเยอะเหมือนกัน เอามาลงช่วงฝนนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มค่ะ เริ่มจะแตก ดีนะคะที่รอดให้เพราะว่าเราปลูกตอนฝนไว้ก็คือรกมากมีแต่หญ้านะคะ ไม่นึกว่าเขาจะรอดให้ อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้อาจจะเหลืองๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ลำต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดจะสังเกตนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ลำต้นเขาเนี่ยเขาจะเริ่มมีปุ่มๆที่จะมียอดแทงขึ้นนะคะ แล้วแขนงอะค่ะ แล้วก็ เริ่มเป็นสีน้ำตาล ระบบสปริงเกอร์ในสวนของเรานะคะ ก็เนี่ย หญ้าก็จะขึ้นแข่งกัน เราห่มฟางได้แถวเดียวเนี่ยค่ะ แถวนี้ก็จะสวยสวยเกือบทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยสังเกตไหมคะเนี่ย ต้นนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวพามาดูต้นนี้ นี่ อันนี้มีหนอนนะคะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว หนอนเจาะ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นเนี่ย ยอดเขาก็ เนี่ยค่ะ เพิ่งแตกยอดเหมือนกันนะคะ ต้นเหลืองๆอาจจะเกี่ยวกับโรคแมลงด้วย เพราะว่าเนี่ยเห็นมีหนอนเจาะด้วยนะคะ พามาเยี่ยมชมนะคะ ใครที่ปลูกผักหวานป่านะคะ ก็ให้กำลังใจ ปลูกด้วยกิ่งตอนหรือเมล็ดนะคะ ก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปนะคะ ถ้ากิ่งตอนเราก็จะได้เก็บเร็ว แต่ว่าถ้าปลูกเมล็ดเนี่ยอาจจะยุ่งยากชำยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าโตมาเนี่ยคือสบายใจเลยเนี่ยค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ต้นนี้สวยมากนะคะเนี่ย จะสังเกตนะคะที่ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย เหมือนที่เขาว่านะคะว่าประมาณ 2 ปีครึ่งหรือ 2 ปีเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ เพราะว่านี่ปี 6 เดือนนะคะ หลุมหนึ่งเราลง 5 ถึง 6 เมล็ดนะคะ ก็เกิดเกือบทุกเมล็ด แต่ว่าบางเมล็ดเขาก็บางต้นก็โต บางต้นก็ไม่โตนะคะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ต้นไหนที่เขาโตเนี่ยเขาก็จะเห็นไหมคะเนี่ย เขาก็จะขึ้นเจริญเติบโตได้เต็มที่ จะสังเกตว่านี่เห็นไหม ช่วงนี้น่าจะมีแบบมีหนอนมีแมลงเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค สวยสวยอยู่นะคะ ถ่ายรูปให้ดูเด้อ ผักหวานป่า อันนี้ที่ปลูก <laughs> อันนี้ที่ปลูกด้วยกิ่งตอนอ่ะ ที่มันล้มนะคะ เพราะว่าเราปล่อยทิ้งไว้ <laughs> แล้วก็เอ็นเอ็นนิดนึงเพื่อจะให้กิ่งมันขึ้นนิดนะคะ นี่ค่ะ แต่ละต้น แต่ละต้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ บางกิ่งก็เล็ก เดี๋ยวพาเดินดู อันนี้ที่ปลูกด้วยเนี่ยค่ะ บางต้นก็ยังอยู่ในท่อในหลุมอยู่เลยนะคะ ยังไม่โต เนี่ยค่ะ ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็มาถางเนี่ยค่ะ มันรกมาก ถางพวกต้นหญ้า ต้นไม้ต่างๆที่มันขึ้นนาน เราไม่ได้มีเวลามาดู นี่เด้อค่ะ ต้นเนี่ย อันนี้โดนแสงไม่เยอะนะคะ ก็เขาจะเขียวเข้ม นี่พามาดูต้นนี้อีกค่ะท่านผู้ชม ว้าวทำไงดี ต้นนี้สวยมากนะคะ ดูค่ะ ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ ต้นนี้นะคะ ผักหวานต้นนี้เนี่ยค่ะ กิ่งมันเป็นไอตัวที่โตสมบูรณ์เนี่ย มันเป็นตัวที่เป็นแขนงนะคะ เนี่ยคือต้นแม่ที่เราโน้มอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราโน้มค่ะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ก็ถ้ามันโตมาสักประมาณ 6 เดือนถึง 7-8 เดือนเนี่ยค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยเราก็ถ้าแข็งแรงเราก็ลองโน้มแล้วก็กิ่งใหม่เนี่ยค่ะ กิ่งใหม่เนี่ยลองดูนะคะ ท่านผู้ชมกิ่งใหม่ก็จะขึ้น แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ เนี่ยสูงมากเลยนะคะ ต้นนี้ประมาณเมตรหนึ่งแล้วนะคะ ผักหวานป่าอายุ 1 ปี 6 เดือนนะคะ เพราะเราปลูกกรกฎาปีที่แล้วเนาะ ก็จ้ะ สวยค่ะ พวกนี้เนี่ยผ่านฝนมาถ้าโตยอดเขาแบบขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเขารอดนะคะ ระบบน้ำในสวนเรานะคะ ต้นนี้ก็ยังเนี่ยบางต้นนะคะ บางต้นก็ยังเล็กๆ แต่ช่วงนี้ถ้าเราดูแลดีเนี่ย เขาจะแทงยอดขึ้นมาได้ดี อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ เนี่ยเป็นกิ่งตอนที่เราปลูกเนี่ยก็เนี่ยเริ่มแตกยอดนะคะ ปีนี้ว่าจะเอามาลงอีกสัก 500 เมล็ดนะคะ ก็จะลงประมาณ100หลุมนะคะ หลุมละ5 ถึง 6 เมล็ดนะคะ 5 เมล็ดนี่แหละ จะสั่งมาสักอีก500 เมล็ด เพราะว่าปีนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าร่องพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ เริ่มโต เริ่มเป็นร่มแล้วนะคะ ถ้าเป็นร่มแล้วเราก็เอาเมล็ดมาวางร่องกลาง ก็น่าจะดูแลง่ายนะคะ ถ้าท่านใดที่อยากปลูกนะคะ ก็จะขอแนะนำเลยว่าเราไม่ต้องใจร้อนนะคะ ก็อาจจะใช้ปลูกพี่เลี้ยงไปก่อนนะคะ ปลูกพี่เลี้ยงไปก่อน มะขามเทศ ชะอมดอกแคประมาณนี้ค่ะ ให้มันโต พอมันโตแล้วพรางแสง สักประมาณให้มันเป็นร่มนะคะ 40 ถึง 50% เนี่ย เราก็ค่อยเอาเมล็ดมาลงนะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดี แต่นี่เราใช้ตะกร้าคลุมก่อน แล้วเราไม่มีเวลาดูแลเขาเต็มที่นะคะ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวอันไหนตายเราก็ปลูกใหม่ ดูต้นนู้นนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็สวย นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ต้นที่อยู่ใต้ต้นมะละกอ ระบบน้ำเรานะคะ ก็เป็นระบบซัมเมอร์นะคะ เราดึงมาลงในแท้งน้ำ แล้วก็ เปิดนะคะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็ ทั่วถึง น้ำดีมากนะคะ โอเค วันนี้พามาดูผักหวานป่าที่ แฟนที่ติดตามนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ห่างหายไปนานนะคะ ก็ หลังจากที่มีภารกิจเยอะแยะมากมาย แต่ปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้มาดูแลนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาดูแล แล้วนะคะ ก็เลยเก็บภาพ มาให้ดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็นำ ภาพนำมาดูชมสวนประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเหมือนเดิมนะคะ ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ